แล้วเห็นถูกไหมปีที่แล้วถูกนะลุงป๋องถูก
ผมถูกอยู่ทั้งบนทั้งล่างอยู่ปีที่แล้วนี่ก็เลย นี่แหละเขาโชว์ชัดแล้วทีนี้เขาจะมีอะไรซ่อนเร้น
ครับ
เขาจะไม่ออกตรงตามที่เราเห็น คือวัวกับหนูนี่คือชัดแล้วล่ะ จะมีอะไรซ่อนเร้นอาจจะมีตัวอื่นมาแทรกอีกสักตัวหนึ่ง ก็อยู่ในแปรโป่งเหมือนเดิมจ้ะ คือเน้นยังไงก็ต้อง
เห็นแวบๆอะไรล่าง เราสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ก็อันนี้เบื้องต้นให้
คนที่เข้ามาทีหลังนะ
อันนี้แปรปกใครยังไม่ดูสังเกตตัวแดงๆก็จัดไปเลยครับเอาออกตัวหนึ่งก็น่าจะได้3ตัวนะอยู่ประมาณนั้น <laughs> อาจจะกลับหัวกลับหางก็อาจจะได้3ตัวนะครับอยู่ประมาณนี้ละมันมีอยู่2ประเด็นแค่นั้นเอง นะครับ นะครับอีกรอบหนึ่ง นี่ก็นำเสนอแบบรวดเดียวจบ
แล้วอันนั้นไง แล้วก็
อันนี้เนาะ อันนี้
เอาละครับ
ผมไม่เคยทำมองเลขล่างหรอก แต่แล้วผมก็ลองมองดูต่อเมื่อกี้เราถูกเลขรถพอดีเนาะมันบังเอิญแล้วก็มันมีเขา นี่ผมก็ลองส่องดูเฉยๆนะ ทดสอบดูว่าจะเข้าไม่เข้านะ
เพราะว่ายังไม่ค่อยถนัดในส่วนเลขล่าง
ก็พอมองเห็นอยู่แต่ว่า คือจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ก็เลยลองดูนิดหน่อยลองส่อง ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ มีโบชัวอยู่10ตัวให้ลองไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เอา
โบชัวโบชัวนะ
ก็อยู่ประมาณนี้นะ
สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ถือ อาจจะมีเลขรถหน้ารถผมมาพ่วงอยู่ตัวเดียว นอกนั้นก็อยู่ในพื้นฐานมันหมดเลยจ้ะ ก็น่าอยู่ประมาณนี้นะเลขล่างถ้าศูนย์เข้าก็ง่ายน่าจะง่าย00เบื้องต้น01อันดับ2 04เคยฝันเห็นผีเยอะๆก็จัดการไป68ก็เป็นเลขเก่า86ก็เป็น ก็นี่เป็นถือว่าเลขเก่าอันนี้ก็เป็นคำหมด04ก็เลขเก่า ถ้าผมทำไมไปเขียน04 2รอบโอ้ อันนี้04หรือ64
64
64อ๋อ64จ้ะก็ถือว่าเป็นเลขเก่า นี่ผมลองดูเฉยๆนะไม่รู้ถูกไม่ถูก มุมมองผมมันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ผมลองเขียนเฉยๆถ้าใครชอบเป็นพิเศษก็จัดไปตัวไหนก็ว่าไป ผมว่าเลขล่างนะผมลองจัดดูไม่รู้จะเข้าไม่เข้าทดสอบ ออเดิร์ฟ ผมจะไม่นำร่องหลักสิบให้นะเพราะว่า หลักสิบตัวสุดท้ายคือศูนย์ กรอบตัวนี้ไม่โชว์ แต่ว่าเป็นอยู่ในกลุ่มที่เขาจัดเซตไว้อยู่ นี่คือกรอบที่3นะครับ ได้มาครั้งสุดท้าย994โชว์อยู่ แต่ว่า003ไม่โชว์นะ แต่ถ้าเข้าเป้าอีกไปเข้า8หรืออะไรนี่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม เป็นประมาณ2ตัวหรืออะไรอยู่ประมาณนี้ก่อนอาจจะ3ตัวก็อีกสไตล์หนึ่งคือ มันเป็นกลุ่มที่เขาเซตไว้อยู่ละกลุ่มนี้ ถ้าดูดีๆมันก็เชื่อมพันกันทั้งหมดทั้ง3กรอบอะเชื่อมพันกันอยู่ นะครับ ก็จัดไปตามนี้ก่อนนะครับ อธิบายง่ายๆ กลุ่มแรกมันก็น่าจะคือไม่แน่อาจจะเป็น3ตัวได้เหมือนกันกรอบนี้ อันนี้เป็นทางของ2หลักแสนนะถือว่า ยังมีล้นอยู่ หลบก็หลบไม่เยอะหรอกอาจจะมี2ตัวอยู่ในนี้ หลักร้อยเดี๋ยวค่อยหาใส่เอาว่างั้นเถอะ
หลักร้อยจะอยู่ทริปสุดท้าย
หรือจะอาจจะ ได้หลักร้อยอีกถ้าเกิดตัวเขาทำอีกแบบตามสูตรเดิมก็น่าจะมีหลักร้อยอยู่ ในช็อตนี้
อัดเข้าไปเลย
นี่อัดเร่งเลยนะใส่กรอบสุดท้ายกรอบสุดท้ายเป็นกรอบเมนเฉยๆ
อัดเร่งอัดเร่งเลย เดี๋ยวจะมาเรา ครับ
กรอบเมนหลักสิบ
เดี๋ยวเราจะมาอัดวาไรตี้ช่วงนู่นแหละใกล้หวยออกนั่นแหละ
เห็นนะครับขอแป๊บเดียวเวลาแป๊บเดียว ไปคนละพศเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกเขาจะเด่นชัดเดี๋ยวผมขอเวลาคิดสักนิดก่อน เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า ขอดูตัวทดก่อน ก็อยู่ในกรอบนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์สูงจ้ะ แทบจะ3ตัวน่าจะอยู่ในนี้นะ นี่ตามผมมองดูนะ3ตัวน่าจะได้กรอบนี้มีเปอร์เซ็นต์แล้ว1กรอบ นะครับเดี๋ยว เมื่อกี้กรอบแรกนั้นนะ ถ้าคนดูจริงๆเขาจะรู้แล้วว่าผมสื่ออะไรละ
เขาเรียกว่ามีสปีชีส์หรือเปล่า
เบื้องต้นก็เอากรอบเดิมนี่ละขายของเก่าเลยละ
ไล่กันมาก่อนขายของเก่าบันไดขั้นแรก บันไดที่หนึ่ง
นะครับอันนี้มันออก93อันนี้ออก51อันนี้ออก04ตัวนี้ออก61นะครับตัวนี้ออก94ตัวนี้ออก03นะครับนี่ แบบนี้03ทีนี้ในกรอบนี้นะปริศนาคือ3ตัวอาจจะได้เหมือนกันนะนี่
อยู่หมองกลางเลยหน่อแดงจึงคืง
จึงคืนนะครับ3ตัวเลยนะจ๊ะ รู้สึกจะง่ายนะจ๊ะจับดีๆได้3ตัววันนี้ เลขรู้สึกจากเมนกลุ่มเดียวกัน
ครับ
นะครับ ถ้าสูง เอา8ใส่หลักสิบ ถ้ากลางๆหน่อยเอา4ใส่หลักสิบอยู่ประมาณนี้จ้ะไม่เกินนี้เราหวย <laughs> ก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายหมดจ้ะนี่คือกรอบแรกเนาะให้ดูอีกรอบเผื่อคนจะแคป
ครับ แคปนะ
อะไรนะเน้นๆ
เน้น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 ดูมือดูมือ
นะครับ
ดูมือนะ
เน้นๆนะครับ เน้นๆนะครับโจะนะครับเน้นๆนะ
นี่ ครับ ดูอะไรก็มีสาระนะครับสำหรับช่องนี้
มีสาระนะครับงวดนี้
ต้องตามอย่างเงี้ยถึงจะได้เห็นช็อตเด็ด
คือถ้าคนไม่ฟังเนี่ยเสียเปรียบ
ใช่ครับ
ต้องตามเยอะ
คือบางคนก็จะโทรมาเลยก็อาจจะเสียเปรียบ
คือผมจะพูดอาจจะพูดไปเรื่องอื่นนะ
ใช่ครับ
คือมันจะทำให้เขาเรียกว่ามีมารผจญอยู่ ถ้าฟังเรื่อยๆเก็บข้อมูลเรื่อยๆโอ้แต่
ได้
FC อยู่ที่อยู่เมืองนอกเขาเก่งเขาจับ
ใช่ครับ
คำพูดผมหมด
คือเขา ดูสดบ้างทันบ้างดูเทปบ้าง
เขาดูเหมือนโทรทัศน์เลยเขาต่อเข้าไป นั่งดูเลยเป็นโทรทัศน์เลยนะ
พอรายการเหมือนลุงป๋องมาแล้วอะไรเงี้ย
YouTube Thailand มันนี่เขาก็เปิดดูปั๊บก็เห็นแล้ว
ใช่ครับ
ลุงป๋องปั๊บก็โอเคแล้วก็
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ดูอยู่นะครับ
ดู
ดูสดๆทุกครั้งเลย FC คนนี้ แล้วก็ถูกทุกงวดด้วย
แล้วหลายคนเขาก็โอเคนะเขารู้แล้วว่าผมเอ่ยหมายถึงอะไรแล้วตอนนี้
นะครับ ครับ ใช่ คือเริ่มจับทางดูอะไรครับ
ก็ดูลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ12 ล้านนะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> มีแค่นี้ใช่ไหม
ก็มันมีแค่นี้12 ล้านเนอะ
<laughs>
ครับให้ดูชัดๆเลยจ้ะ
โอ้ ถ้าดูนี่ถอดปริศนาดีๆนะจ๊ะ
คือไม่รู้นะก็คือก็เรานำเสนอแบบ นานาจิตตังเนาะ
ครับ
คือคิดอะไรได้เราก็บอกไปทีนี้จะมาไล่กรอบอยู่เนาะเมื่อวาน ก็ไม่รู้นะเขาจะทำอะไรเขาอาจจะ หลอกเรานิดๆอาจจะไม่ออกตรงตามที่เรามองเห็นอาจจะมีลักษณะการซ้อน คือเราเปรียบเทียบกับรูปงวดที่แล้วคือเป็นรูป ธงชาติใช่ไหมทีนี้เขาจะซ้อน รูปพานไว้สองรูป นี่ตัวเด่นคือ2 3 4 5เขาไม่ออกเขาไปตัดเข้าศูนย์ นี่ผ่านมันมีสองอัน ทีนี้ก็เลยโอเคงั้นวันนี้อาจจะหลอกอะไรสักอย่าง แต่ว่าเขาเขียนว่า Happy New Year คือสวัสดีปีใหม่และส่งท้ายปีเก่า คำว่าเก่าปีที่แล้วบวกกับใหม่ปี ที่แล้วหรือเปล่ายังไงนี่ครับอยู่ประมาณนี้มันต้องเกี่ยวพันกับเลขเก่าอยู่นะ
จะถึง
ต้องถ้าเขียนอย่างนี้คือถ้าแปลตามโจทย์แล้วมันอาจจะเกี่ยวพันกับเลขเก่านิดๆแล้วล่ะ ก็ มันหายรูปหน้าปกผมหาย กรอบสี่เหลี่ยมมันหายนี่เขาบอกตัวเลขมา
รูปโปรไฟล์ในไลน์หาย
โปรไฟล์หาย เอ้าทำไมเป็นรูปดอกไม้เนาะ มันก็ แปลนามรวมถ้ารูปมันก็ต้องเป็นสี่อยู่แล้วผมว่านะ
ครับ
มันหายมันไม่เห็นผมอะ นามผมมันก็ ปอปลาอยู่แล้ว มันโอเคมันน่าจะเข้ากันอยู่นะมันน่าจะเข้ากันนะใบนิดๆนะ
8
<laughs> อาจจะเต็งๆนะวันนี้อาจจะเต็งๆนะครับ พอมาดูรูปแปรปกเนาะ รูปแปรปกและกรณีพิเศษนะนี่ เดี๋ยวนะให้ดูรูปแปรปกอีกครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเข้ากันดีนะ มันจะเห็น3ตัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันก็ซ่อนอยู่ในนี้ล่ะ เด่นชัด หนูก็1วัวก็4ลูกโป่งปกติก็เป็น8แต่ก็จะซ่อน0วงกลมต่อกันคือเป็นเลข8เนี่ยละอยู่ประมาณนี้ละ คือหน้า
ถ้ามองดีๆมันก็เป็นเลข80
ก็ได้อยู่ประมาณนี้คิดว่าเลขคงไม่หลุดจากเกาะแปรปกหรอกจ้ะ เบื้องต้นนะ
และอะไรพิเศษตรงไหน
คือผมจะมีจุดพิเศษอยู่หรอก จุดยั้งคือ วัวเขาจะใส่หมวกกลวย คริสต์มาส
ครับ
เนี่ยเขาอาจจะเน้นอะไรสักอย่าง สี่มาร้อย
New Year อะไรนะอายเปล่า
น่าจะสี่มานะ
New Year Year น่าจะ4มา
เพราะว่าสี่กัน สี่เนี่ยน่าจะมาชัวร์จ้ะ วิ่งวิ่งได้เลย <laughs> วิ่งวิ่งได้เลย
4มาชัวร์
<laughs> เพราะว่าไม่น่าพลาดนะว่าถ้าใส่หมวกกลวยอยู่ที่
เห็นไหม
จุดเด่นเขาจะใส่หมวกกลวยอ่ะยังไงก็ต้องมาสี่อ่ะรู้สึกผมอ่ะ3 ตัว ความคิดว่าเพราะผม เล็งประเด็นแล้วรู้สึกว่าจะ เล็งทีไรคอมเมนตาทุกทีคอมเมนตาซ้ายถือว่านำโชคนะมัน ก็อยู่กับราศีที่เราเกิดด้วยผมราศีพิจิกก็อาจน่าจะเฮงบ้างอ่ะ ถือว่าเฮงเฮงอยู่เพราะว่าอะไรรู้สึกเข้ามามันจะเฮงมาก นี่ก็นำร่องให้ก่อน
ปกติลุงป๋องจะไม่พูดว่า3ตัวนะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดเลยนะ
แต่คือมันน่าจะเป็น3 ตัวนะงวดนี้ เพราะดูบันไดแล้วมันก็น่าจะยังมีอยู่ตัวหนึ่งยังตีโจทย์ไม่แตกอยู่แต่ว่าก็ รวมๆแล้วก็อยู่ในแปรปกจ้ะ อยู่ประมาณนี้ จับดีๆได้3 ตัวนะแปรปกอะงวดนี้นะหรืออาจจะแถมล่างอีกต่างหาก
แถมล่างด้วย
นี่ แถมล่างด้วย
บนล่างเลยนะ
น่าจะบนล่างอยู่ในแปรปกหมดเลยอะผมว่างวดนี้ตามความรู้สึกว่าอยู่ประมาณนั้นนะ เพราะว่าเซนส์ก็รู้สึกว่าจะแรงอยู่ถือว่างวดนี้เพราะว่าถ้าเขาบอกถ้าบอกอีกสักนิดผมจะรู้เลยนี่เขาบอกอย่างมา 2-3 ครั้งแล้วผมก็พยายามเดากลุ่มอยู่ว่าประมาณไหนเนาะเนี่ยวะอะไรมันเด่นๆแบบนี้ก็ จัดไปนะครับ เลข4 ตัวตัดออกตัวหนึ่งก็ได้3 ตัวจัดการไปเลยจะประมาณนี้บอกใบ้
หลายคนก็ดูนะฮะสีแดงๆนะ
ไม่รู้นะให้ดูเอาเองอะ
ไม่รู้ดีดูเอาเอง
เราไม่บอกว่าถูกไม่ถูกแต่ว่า
ครับ
มีความเข้าโครงว่าจะเป็นไปได้นะครับ กลางวันนี้ถ้ามีเฮละมั้ง
วันนี้มีเฮ
บาง FC บางคนเขาก็จัดไปแล้วคิดว่านะเห็นบางคนก็เห็น พูดถึงแล้วก็ซื้อไปแล้วก็มีฝันดีอะไรประมาณนี้ก็